จากคำให้สัมภาษณ์ จากทางกองทัพเนี่ย เขาลงไปพื้นที่แล้วเขาไม่สามารถจะบอกได้เลยว่าหมู่บ้านเสื้อแดงมันไม่ดีตรงไหน นี่เป็นการหาเรื่องเลยแท้ เขาบอกว่า ให้ชาวบ้านเลยไม่แตกแยกแย้งถามหน่อยสิว่า เสื้อแดงหมู่บ้านเสื้อแดง ในภาคอีสานเนี่ยเป็นนับหมื่นแล้วนะ คือ และภาคเหนือ แม้กระทั่งภาคใต้เขาเปิดไปแล้วคุณน่ะไม่รู้ ภูเก็ตน่ะเปิดไปแล้วแต่วันนั้นน่ะเขาจะไปตั้งเวทีแต่เผอิญป้ายข้างหลังเขียนสนับสนุนหมู่บ้านเสื้อแดง นะฮะแล้วก็เป็นบ้าไปแล้วหมู่บ้านเสื้อแดงที่ภูเก็ตเนี่ยจัดไปครั้งเดียว แล้วถามว่าเวลาเขาจะไปเปิดเวทีเนี่ย คุณมีสิทธิ์อะไรจะมาขัดขวางคนที่มาขัดขวางนั้นคือ คิดแบบไหน คิดแบบไหนกันแน่
ใจก็
หรือหมู่บ้านเสื้อแดงเนี่ย คิดที่จะทำแบบพรรคประชาธิปัตย์นะ พวกคุณไม่ได้มีเวทีปราศรัยแล้วคุณเดินถนนไม่ได้ด้วยจะบอกให้ แต่เขาไม่ทำเพราะวิธีอันธพาลแบบพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ได้มีการจัดตั้งไม่มีสส ไม่มีแกนนำพาคนไปประท้วงไม่มีเด็ดขาด ไม่มีเด็ดขาด แต่ของคุณน่ะใช่ เดี๋ยวเรามาพบกันช่วงหน้าค่ะ